เพราะคนก็พุ่งเป้าไปที่เขาอันนี้ก็น่าเห็นใจ
ค่ะ
น่าเห็นใจเขานะ นี่นะ เห็นไหมฮะ ฟิล์ม รัฐภูมิเปิดใจผ่านแจ็คกรินบันเทิงไทยรัฐนะฮะ หลังชาวเน็ตพุ่งเป้าเป็นดาราเรียกรับเงินแมนใบเตยให้รอดคดี Forex 3D ยืนยันความบริสุทธิ์ไม่ได้ทำแบบนั้นแน่นอนผมจะทำไปทำไมชีวิตของใครทุกคนมีสิทธิ์กำหนดเองใครเลือกเส้นทางไหนก็ต้องได้รับสิ่งที่เขาเลือกความสัมพันธ์กับใบเตยรักกันแบบพี่น้องและมีความหวังดีต่อกันเสมอถ้าผมทำแบบนั้นจริงคงไม่คบกับใบเตยมาถึงวันนี้
อืม อืม
อ่ะอันนี้ในมุมคุณฟิล์ม
ค่ะ
ถูกไหม
ถูก อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เดี๋ยวต้องไปติดตามทางฝั่งของดีเจแมน
ค่ะ
นะครับว่าตกลงแล้วดีเจมาบอกดีเจมีหลักฐานอยู่แต่
อ่า
ขอยังไม่เปิดอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ
ขอรอดูคนคนนั้นก่อน
อืม คือที่ฟังอะค่ะดีเจแมนบอกว่าเหมือนตอนนั้นเรากำลังจะจมน้ำเราจมน้ำอยู่แล้วก็มีคนเหมือนเอาเท้ามากดหัวเราลงไป อืม แล้วก็ถึงขนาดที่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ทำตามที่บอกก็คือให้เขียนชื่อ คนคนนี้ไว้เลยเดี๋ยวเขาจะเข้าไปเยี่ยม อืม
นะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่คุณฟิล์ม ก็น่าเห็นใจเขานะเพราะว่ามันมีคนไปพุ่งเป้าไปหาเขาเยอะ
ค่ะ อ่า
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็น่าเห็นใจเขานะ
อืม
อันนั้นเป็นเรื่องของแมนนะ ก็เรื่องของแมนก็ว่ากันเรื่องของแมน
ค่ะ
แต่เรื่องของเราอ่ะ อีกยาว
<laughs>
มีอีกไหมเรื่องอะไรว่าไป
ก็มีหลายๆเพจนะคะแต่ว่า พูดถึงเรื่องนี้ มีทั้งอีซอขยี้ข่าวก็พูดนะคะดาวแปดแฉกบิ๊กเกรียน นี่ ถ้าเป็นอีซอเขียนว่ายับแล้วยับอีกดีเจแมนแฉถูกอดีตคนเคยดังหน้าหล่อตัวตึงเรื่องรีดทรัพย์จ่าย14ล้านแลกวิ่งเต้นคดี Forex 3D มีของดาวแปดแฉก โพสถึงพี่หน่วงด้วย ชี้เป้าแล้ว พี่หน่วงขำคิกๆถามดีเจแมนเขาคือใครเหรอครับแมน
อยากรู้ไงเขาก็ไม่ยอมบอกนะแมนอ่ะก็เมื่อกี้ถามก็
ค่ะ
นะ
ที่ทำให้ชีวิตพังดาราคนนั้นที่เรียก14ล้านพี่โคตรคุ้นเลย
นั่น
<laughs> จากที่ไม่รู้ครูพูดแบบนี้นักเรียนรู้กันทั่วประเทศ บิ๊กเรียนก็พูดนะคะ กฎแห่งยำเปรี้ยวนำเสนอดีเจแมนแฉยิบถูกอดีตศิลปินฟอร์ฟันตัวตึงเรียก14ล้านถ้ารู้ชีวิตพังจะไม่ถ่ายรูปคู่กับมัน ค่ะ
โอเคนะครับมีอีเจี๊ยบเหรอ
เจี๊ย บก็พูดถึงค่ะ
แหมมึงนี่นะเป็นผู้ชำนาญการหาแดกทางนี้จริงๆ <laughs> ครับ
<laughs>
นี่ครับ บอกเลยถ้ามึงเอาดีด้านวอลเล่ปลื้มจิตไม่ได้เกิด
ค่ะ
นี่นะ เห็นทางสายตบทรัพย์มีพี่เดินอยู่ผมก็อุ่นใจเสียงนักคอม
เออ โอ้
นี่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่รู้เป็นใครนะ
ใช่ค่ะ
ยังไม่รู้เป็นใครนะฮะ
อืม
เนี่ยนะครับแต่ในมุมของคุณฟิล์มที่ถูกกล่าวหาไปแล้วเขาก็ออกมา ชี้แจงในมุมเขาอ่ะอันนี้ที่คุณแมนโพสต์
ค่ะ
ใครเลือกเส้นทางไหนก็ต้องได้ตามที่เขาเลือกอย่าติดว่าคนอื่นเขาไม่มีหลักฐาน
อืม
ผมเชื่อว่ากฎแห่งกรรมมีจริงเร็วๆนี้แน่นอนใครเลือกเส้นทางไหนที่ต้องได้ อะไรวะเดี๋ยวก่อนใครเลือกเส้นทางไหนก็ต้องได้ตามที่เขาเลือก
ก็ต้องได้ตามที่เขาเลือก
เอ้ามันก็เหมือนคุณฟิล์มโพสต์เมื่อกี้
ใช่
ใช่ไหมเอาลองมาเทียบกันดูดิ
ใช่ค่ะ เหมือนที่ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐ
เอาเทียบเลยขึ้นคู่กันเลยครับทีมงานฮะ
ใช่ ไทยเลือกเส้นทางไหนก็ต้องได้รับตามที่เขาเลือก
นี่ อันนี้คือ ทาง ไทยรัฐคือแจ็คกะลีนไปสัมภาษณ์คุณฟิล์มมาเพื่อคืนความเป็นธรรมให้คุณฟิล์มคุณฟิล์มก็ตอบมาแบบนี้ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยนะแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นแน่นอนแล้วคุณฟิล์มก็บอกว่าใครเลือกเส้นทางไหนก็ต้องได้รับตามที่เขาเลือก
ค่ะ อืม
คุณแมนโพสต์ บอกว่าน่าจะเป็นงานสวนกันละ
อืม
ใครเลือกเส้นทางไหน ก็ต้องได้ตามที่เขาเลือก
อืม
เป็นความบังเอิญหรือเปล่าที่คำพูดเหมือนกัน
ค่ะ
นะ
แต่ว่าก็จะเป็น เหมือนสัจธรรมเหมือนกฎแห่งกรรมที่ ดีเจแมนพูดใช่ไหมคะว่ากฎแห่งกรรมเร็วๆนี้จะส่งผลแล้วมันเกิดขึ้นเร็วมาก
อ้าวโอเคนะไปผ่านเรื่องนี้ไปเรื่องอื่นก็เดี๋ยวรอคุณฟิล์มน่าจะมีการตั้งโต๊ะแถลงอีก
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับว่าเป็นยังไงอะไรไงก็เดี๋ยวรอคุณฟิล์มเขาออกมาพูดอีกทีหนึ่งแล้วกันเพื่อเชื่อว่าสื่อคงอยากรู้เพราะตอนนี้คนก็ไปพุ่งเป้าไปที่คุณฟิล์มว่ามันเป็นคุณฟิล์มหรือเปล่าคุณฟิล์มอยากจะพูดอะไรก็ออกมาพูดได้นะ
ค่ะ อืม
จะได้แบบคนเขาจะได้เข้าใจว่ามันไม่ใช่คุณ
ค่ะ
ใช่ไหมแต่เมื่อกี้เขาได้มีการชี้แจงในส่วนหนึ่งไปแล้วกับทางแจ็คกะลีนคุณแมนเขาก็มองในมุมเขาก็พูดในมุมเขาว่าเขาก็มีหลักฐานของเขา
อืม ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันนะว่า สองมุมนี้มันจะเป็นยังไงกันต่อ
อืม
นะ
ค่ะ
อ้าวโอเค